ซื้อทำเองเขา
ไม่ใช่ค่ะ
ไหน
สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวเป็นตัวแต่งนะคะ เป็นตัวห้อยตุ้งติ้งนะคะ ลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นตัวแต่งห้อยเป็นพวก กำไลนะคะ ตัวแต่งห้อยตุ้งติ้งเนาะสำหรับใช้กับพวกตัวขั้นกำไลหินนะคะกำไลหินนำโชคหินมงคลหินนำโชคต่างๆนะคะ แล้วก็ยังรีวิว2ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าก็จะเป็น ทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทาง YouTube เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าใน Facebook สวัสดีค่ะ มีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แม่ค้าอยู่หน้าร้านนะ หินนำโชคนะคะ ลูกค้า เราไม่ได้ที่ไม่ได้ไลฟ์เนาะ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยเนาะ คืออย่างนี้ มันจะซ้ำๆราคากันเนาะ ลูกค้าสามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้หินอะไรเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วหินนำโชคเนี่ย มันก็จะมีอยู่แค่4ไซส์เนาะ 4 มิล 6 มิล 8 มิล 10 มิล แล้วก็ 12 มิล 5 ไซส์นะคะ ราคามันก็จะ ใกล้ๆกันหมดเลย ก็เริ่มต้นที่ 150 บาทนะคะ 100 150 180 200 250 แล้วก็ 300 บาทนะคะ ลูกค้าอยากได้หินประเภทไหนนะ ลูกค้าสามารถทักแชทถามแม่ค้าได้เลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วหินมันมีเยอะเนาะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้แบบไหนก็สามารถ ทักมาได้เลยนะคะ เราสามารถถ่ายให้ดูได้เลยนะคะ รีวิวก็ไปเกือบทุกแบบแล้วนะ หินมงคลก็รีวิวไปแล้วเนาะ ลูกค้าสนใจแบบไหนก็ทักเป็นส่วนตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเป็นจี้ห้อยสำหรับตกแต่งหินมงคลนะคะ แบบแรกนะคะ แบบแรกจะเป็นรูปปลาโลมานะคะ แบบแรกเป็นรูปปลาโลมา เป็นแบบห้อยตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งแบบนี้ชิ้นละ 20 บาทนะคะ ลูกค้า มันจะเป็นตัวห้อยแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นตัวห้อยตุ้งติ้งแบบนี้นะ 20 บาทเลยนะคะ ทั้งทาง YouTube ทางไลฟ์สดราคาเท่ากันเลยนะคะ เป็นตัวตุ้งติ้งแบบนี้นะ เป็นรูปปลาโลมานะ ชิ้นละ 20 บาทนะคะ แบบที่สองเป็น มันจะเป็นเพชรนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นเพชรสีขาวใส มันไม่ค่อยชัดเนาะ แบบนี้นะคะ เป็นเพชรตัวแต่งห้อยแบบนี้นะคะ เป็นเพชรสีขาวใสนะคะ ชิ้นละ 20 บาทเหมือนกันนะคะ ห้อยตุ้งติ้งหินมงคลกันเนาะ หรือว่าใครจะเอาไปประดับตกแต่งแบบไหนก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ลายถัดไปจะเป็นลายพระจันทร์ครึ่งซีกนะคะ พระจันทร์ครึ่งซีก พระจันทร์เสี้ยวเนาะ ลายแบบนี้นะคะ เป็นลายพระจันทร์เสี้ยวตุ้งติ้งนะคะลูกค้า ที่แม่ค้าไลฟ์สดวันนี้ราคาเท่ากันทุกชิ้นนะคะ 20 บาทนะคะ แม่ค้าจะรีวิวตัวที่มันมีเยอะๆนะคะ ลูกค้า ถ้ามันไม่เยอะจะไม่รีวิวแล้วเนาะ มันจะเวลาสั่งของมันจะไม่ได้เสียเวลาในการคืนเงินนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงสินค้าอื่นเนาะ เดี๋ยวลูกค้าจะเสียอารมณ์กันไปนะคะ ตัวแต่งลายต่อไปเป็นเพชรเหมือนกัน เพชรเหมือนตัวสีขาวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเพชรสีแดง แบบนี้เป็นเพชรสีแดงเป็นตุ้งติ้งนะคะ 20 บาทเลยนะจ๊ะ ถัดไป ลายอะไรเอ่ย ถัดไปเป็นลายดอกไม้นะคะ ลูกค้าเป็นดอกคล้ายๆดอกกุหลาบเนาะ แบบนี้นะ ตัวแต่งห้อยตุ้งติ้ง แบบนี้เป็นลายกุหลาบนะคะ ราคา 20 บาทกันเลยนะคะ ลูกค้า ถัดไปจะเป็นลาย ใบไม้นะคะ ลายใบไม้ แบบนี้ ตุ้งติ้งลายใบไม้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเงินนะคะ ลูกค้าเป็นสีชุบนะคะ มีลอกมีดำนะคะ บอกไว้ก่อนเลยเนาะ ลูกค้าท่านไหนใส่แบบไม่ซีเรียสก็ซื้อไปใส่ได้นะคะ แต่ลูกค้าท่านไหนที่ไม่อยากให้ลอกให้ดำเนาะ ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้เป็นสีชุบนะคะ เราถ้าแบบโดนน้ำโดนเหงื่ออย่างนี้มันก็จะเปลี่ยนเนาะลูกค้าสีมันก็จะหมองลงนะคะ ต่อไปเป็น ลายหัวใจ เป็นหัวใจแบบนี้เลยนะคะ หัวใจห้อยตุ้งติ้ง ราคาซอฟๆเบาๆ 20 บาทนะคะลูกค้า ท่านไหนสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะคะ แอดไลน์หาแม่ค้าได้หรือว่าทาง Facebook สามารถทักในกล่องข้อความแม่ค้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าไปตอบให้นะ ชิ้นละ 20 บาทเลยนะคะ ลายต่อไปจะเป็นลาย ปลาโลมานะคะลูกค้า
ว่าหนูลองกด Google หรือ
เป็นลายปลาโลมาแบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนที่มาหน้าร้านนะคะ โซนตุ้งติ้งที่แม่ค้าไลฟ์สดตรงนี้เนาะมันจะอยู่ตรงเสามุมร้านนะคะ ลูกค้าตรงจี้นะคะ จี้แถวแถวลิ้นชักจี้ทองเหลืองเนาะจะอยู่โซนตรงนี้เนาะลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าหน้าร้านนะคะ ส่วนทางเว็บไซต์ลูกค้าคะสั่งมาทั้งผ่านทางเว็บไซต์หรือว่าFacebook หรือว่าทางไลน์แม่ค้าก็จะจัดส่งให้นะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นลายดาว ตัวแต่งตุ้งติ้งลายดาวนะคะ ใจเย็นๆนะคะ กล้องมันไม่ค่อยชัดเนาะแม่ค้าก็พยายามให้เห็นชัดๆเนาะ กล้องมันไม่ค่อยจับภาพ แบบนี้นะคะ ลายดาวนะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ลายถัดไปนะคะเป็น ตุ้งติ้งคล้ายๆลายหัวใจลูกค้าด้านในมันจะพิมพ์คำว่า love เนาะ love ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้นะ เป็นตัวห้อยนะคะ ลูกค้าทำจี้สร้อยก็ได้นะคะ หรือทำสร้อยแขนนะคะ เอาไปขั้นหินมงคลได้สวยๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ 20 บาท 20 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเพชรเนาะ อันนี้จะเป็นเพชรสีน้ำเงิน แบบนี้ก็สวยนะคะลูกค้า เพชรสีน้ำเงินก็20 บาท ราคาเท่ากับ แบบทั่วไปนะคะ วันนี้มาไลฟ์ตรงจี้ห้อยเนาะ เราจะไม่ไลฟ์หลายราคาเลย ราคาเดียวไปเลยนะคะ 20 บาทนะ สีถัดไปเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆเลย สีต่อไปเป็นแบบห้อยสีดำ ลายต่อไปเป็นแบบห้อยสีดำนะคะ เหลือ2แบบสุดท้ายนะคะ ลูกค้า2แบบสุดท้ายจะเป็น ลายนกเนาะ แล้วก็ ผีเสื้อนะคะ ลายนกจะเป็นแบบไหนมาดูกันเนาะ อันนี้เป็นลายนกบินนะคะ ลูกค้าตุ้งติ้งลายนกบิน ตัวนี้มันจะมีน้ำหนักหน่อยนะลูกค้า แต่ก็สวยนะ ลูกค้าในเฟซเห็นชัดไหมคะ พอดีกล้องมันไม่จับภาพเนาะแม่ค้าพยายามให้เห็นชัดๆอยู่ แบบนี้เนาะ เป็นลายนกก็20 บาทนะคะ ลายสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อตุ้งติ้งเนาะ20 บาทเลยค่ะ ตัวห้อยที่แม่ค้าให้ดูก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ มี โลมาเนาะมีหัวใจเนาะมีเพชรแต่ละสีนะคะเพชรก็มีขาวแดง น้ำเงินเขียวเนาะแล้วก็จะมีลายดอกกุหลาบนะคะลายนกลายผีเสื้อดาวนะคะแล้วก็ใบไม้เนาะมีประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าที่ชมอยู่นะคะสนใจก็มาดูโซนนี้ได้เลยนะคะถ้ามาหน้าร้านเนาะ มาหน้าร้านจะอยู่โซนตรงนี้เลยนะคะถ้าลูกค้าต้องการมาเลือกเองสำหรับในเว็บไซต์แม่ค้าจัดส่งให้ทุกวันนะคะ เราก็ ไลฟ์สดแบบนี้กันทุกวันเนาะลูกค้าเดี๋ยวก็มาชมกันว่าเราจะไลฟ์อะไรกันต่อไปของวันพรุ่งนี้เนาะไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะหยุด1วัน เราจะมาชมไลฟ์สดกันต่อวันจันทร์นะคะไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เนาะ ส่งของออกทุกวันนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็แอดไลน์ได้นะคะทาง Facebook ทักข้อความแม่ค้ามาได้เลยนะคะอยากเห็นสินค้าชัดๆให้แม่ค้าถ่ายให้แม่ค้ายินดีลงมาถ่ายให้ดูนะคะ ก็ทักกันมาได้เลยนะคะยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวแม่ค้าไปจัดออเดอร์ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะตอบข้อความให้ลูกค้าที่ ทั้งทางไลน์และทางเพจด้วยนะคะยังไม่ได้เข้าไปตอบให้เลยเนาะก็ขออภัยด้วยถ้าตอบช้านะคะก็ขอโทษด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์นะคะเวลาประมาณนี้เนาะ 10:30 ถึง 11 โมงนะคะ ฝากกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะวันนี้ยังไงก็ จบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่วันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ